น้ำหนักจะเบาลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคามันไม่ใช่ราคานี้แน่นอน มา Shockwave เจ็ด Shockwave เจ็ด มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เราบ้าง ผมเคยใส่ตัว Shockwave ห้า Team วี ทู ตัวนี้ไปทัวร์ที่ภูเก็ตนะครับ ใส่ลุยหลายๆสนามนะครับ สิ่งที่ได้เนี่ยหนึบมากๆนะครับ ลุยฝุ่นอมฝุ่นได้หมดเลย ส่วน Shockwave เจ็ด ตัวนี้นะครับ ใส่มาสัปดาห์กว่าแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะ เรื่องของส้นนะครับ ซึ่งส้นตัวนี้มันจะสูงนะครับ ปลายเท้าต่ำ หมายความว่ามันจะพร้อมออกตัวได้ตลอด จริงๆรองเท้ารุ่นนี้สิ่งที่เขามุ่งเน้นเป็นหลักเลยคือในเรื่องของความพุ่งไปข้างหน้า ความเด้ง ความเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้เป็นหลัก และมากกว่าในการเคลื่อนไหวไปด้านหน้าแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เขาเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาตัดเอาตัวที่เป็น Nitro Edge ออกและใส่มาเป็นตัว A-Shock Pro ซึ่งคุณสมบัติของ A-Shock Pro นี่มีอยู่สองอย่างเด่นๆเท่าที่ผมเห็นนะ อย่างแรกคือนุ่มแล้วก็เด้ง นุ่มเด้งกว่าตัว Nitro Edge ของ Shockwave ห้า แน่นอน และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจะมา support ในเรื่องของคนที่ชอบสายความเร็วเลยก็คือน้ำหนักจะเบาลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัวพื้นนะครับก็ปรับปรุงมาแล้วนะครับเขาเคลมว่าตัวนี้ก็ทนปูนเหมือนกัน วัสดุของดีไซน์เนี่ยทำมาได้แบบดีเลย แล้วก็ในลายฉลุที่เป็นลักษณะเหมือนไฟนะช่วยทำให้ระบายอากาศได้ดี รองเท้ารุ่นนี้มันเป็นรองเท้า tier แบบต้นขึ้นมากลางถูกไหมฉะนั้นสิ่งที่เขาจะอัดมาเลยในเรื่องของเทคโนโลยีก่อน ถ้าสมมุติว่าด้านใน cushion มันจะดีได้เหมือนเบอร์แบบ Kai one Kai two อะไรแบบนี้ผมเชื่อเลยว่าราคามันไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับมันอาจจะโดดไป สามพันห้าร้อย สี่พัน ซึ่งเอาจริงๆมันก็สูสีกับ Kai Speed นะในเรื่องของความรู้สึกที่วิ่ง แต่ Kai Speed เนี่ยมันจะเน้นในเรื่อง traction เป็นหลัก แต่ตัวนี้มันจะเน้นเรื่อง support ที่วิ่งไปข้างหน้า ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของรองเท้าคู่นี้นะครับ